ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ นี่ก็เป็นมื้อวันที่ 5 กันยายน พ.ศ. 2566 ครับ ครับ นี่ก็มีงัวแม่สาวน้อยเด้อครับ ครับ ถ่ายใหม่ครับ เปิดราคาใหม่ครับ ตั้งแต่ถ่ายฟ้าวๆ มันก็บางครั้งก็มันบ่ชัดเจนปานใด มันเก็บรายละเอียดบ่ได้ปานใดนะครับ ผมสิเก็บรายละเอียด สาวน้อยน่าเลี้ยงครับ แดงเข้มครับ เบิ่งใกล้ๆ ครับ ครับ เบิ่งกันใกล้ๆ ครับ งามครับ อ่างโพนดี อ่างเลิกดี หนังเรื่องดี หนังดีครับ เบิ่งครับ น่าเลี้ยงครับ หางลามเลิกดี เครื่องดำ หูดำ แข้งขาดี เล็บดีครับ น่าเลี้ยงครับ มันเป็นงัวอ่างงัวโพนครับ กันนะ โพนแต่น้อยเลยครับนี่ งัวนี่น่าเลี้ยงครับ เต้านมดีครับ นมดีครับ นมซีบ่มีติ่งครับ เบิ่งครับ แดงเข้มดี น่าเลี้ยง เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับ งัวประมาณ 9 เดือน 10 เดือนครับ สูง 120 125 อยู่ประมาณเนี่ยครับ บวกลบครับ เฮาก็บ่ได้วัดคักวัดแหน่ปานใดดอก กะเอาโลดครับ เบิ่งด้วยสายตาครับ ตัวหนึ่ง ตัวพื้นล่าง รอเต้านม รอหยังนี่ รอลึงนี่ก็มีสีด่างๆ จักหน่อยครับ ด่างก็บ่เป็นหยังครับ ครับ เบิ่งงามครับ สนเขาแล้วเรียบร้อยครับ ฮู้ดี จูงได้ จับได้ บายได้ ครับ กรุงเทพฯ น่ะ เอาไปเลี้ยงนะฮะ สิมาดมกล้องครับ เอ้ย โอ้โห น่าเลี้ยงครับ งาม อ่างเลิกดี เบิ่งคักๆ ครับ นี่ ครับ เบิ่งท้ายวนน่ะ เบิ่งรอบๆ เล็บดี เล็บดี คู่หน้าคู่หลังดีเบิดครับ งาม น่าเลี้ยงน่าเก็บครับ แม่นี่ครับ นี่ สิมาดมกล้องครับ บ่เคยเห็นครับ เปิดราคาไว้ 19,500 เด้อครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่ เป็นตาเลี้ยงคักงัวนี่ รับประกันตำหนิครับ งาม อ่างเลิกดี หนาดี เรื่องดี หุ่นเครื่องดำ เครื่องเทศดำ จิ้มดำครับ ครับ น่าเจ็บ น่าเลี้ยงครับ ดำ หามลามเลิกดีครับ เบิ่งท่ายางครับ นั่นแหละ กินหญ้างอบๆ ดีดีครับ ถ่ายเก็บรายละเอียดนะครับ ครับ ที่ถ่ายไปก็บางเทื่อมันก็ฟ้าว มัน แกก็ได้ถ่ายไปฟ้าว บางเทื่อมันก็บ่ได้ดีปานใด เรื่องโทรศัพท์ก็มีผลนำคือกันล่ะ ลางเทื่อก็ได้ โทรศัพท์ก็คุ้มดีคุ้มร้าย เทื่อก็ได้ ลางเทื่อถ่ายไปแล้วเสียงก็บ่มี ได้มาถ่ายใหม่อีกครับ ได้มาตัดต่ออีก บางครั้งก็ได้ โอ้ย มันแนวใด ลางเทื่อก็ได้ แปลงใหม่อีก มันเฮ็ดทีเดียวก็บ่จบเลย ลางเทื่อก็ได้ คันเฮาฟ้าวๆ ไป ลางเทื่อมันก็เกิดความผิดพลาดหลายเทื่อแล้วล่ะ ลงไปก็เลย มันหังได้ปล่อยคลิปไปแล้วครับ เนี่ยครับ น่าเลี้ยง น่าเจ็บ นี่ ถ่ายเบิ่งโดนๆ ครับ เบิ่งเล่นไปครับ เบิ่งเพื่อความบันเทิงไปครับ มักบ่มักบ่เป็นหยังครับ ตามสบายครับ นั่นแหละครับ บ่ว่ากันครับ คนเฮาบ่คือกันครับ มักบ่คือกันดอกครับ บังคับบ่ได้ครับ นั่นแหละ นี่เบิ่ง แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ติดตาม ผู้กดไลค์กดแชร์ ผู้เบิ่งตลอดครับ บางคลิปมันก็สิออกมาดี บางคลิปมันก็สิออกมาบ่ดีปานใดก็แล้วแต่ครับ มันเทื่อก็มีเวลาบ้าง บ่มีเวลาบ้างครับ บางเทื่อก็ฟ้าวคือว่านั่นล่ะครับ นี่เบิ่งครับ นี่ว่าสิเก็บให้มันละเอียดละเอียด คันว่างๆ นี่มันสิได้มีเวลาเก็บหลายอยู่ครับ นั่นแหละ เบิ่ง ผมว่ามันคักเลย งัวแม่สาวน้อยตัวนี้ ไปหาแม่ลูกนั่นล่ะ แต่ว่ามันไปพ้องัวสาวน้อยตัวนี้ก็เลยเอาขึ้นรถมาเลย มันโดนใจไหม มันสะดุดตามันตัว แบบว่ามันตูรู้ดีนะ เนี่ยหนังมันดี หนังมาอ่างดีซะหน่อยปะเนี่ย ตัวใหญ่มาตกลูกตกท่อมานี่ โอ้ย อายะเลยงัวแม่นี่ เลี้ยงง่ายกินง่าย จ่อยบ่เป็นครับ งัวดูกหมูครับ เขาเอิ้นครับ อยู่ว่างๆ ถ่ายคลิปเล่นเด้อครับเด้อ มันก็สิยาวจักหน่อย ใช้เวลาจักหน่อยเนี่ย ผมบ่มีเวลา คันมีเวลามันก็สิยาวจักหน่อย คันบ่มีเวลามันก็สิฟ้าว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  3 นาที 4 นาทีก็จบ อันนี้สิเอาจัก ให้มันได้จัก 8 นาทีกันครับ นั่นล่ะ ถ่ายเล่นไปนี่ ครับ บ่ต้องรำคาญนะครับ <laughs> แต่เบิ่งหนัง 3 ชั่วโมงเรายังจบ ครับ ครับ นี่ใกล้แล้วละครับ ให้บรรยายจักหน่อยนะ เบิ่งกินหญ้าดี เบิ่งคักๆ ก่อนตัดสินใจครับ ย้ำราคาอีกทีหนึ่งนะครับ 19,500 ครับ พร้อมส่ง ส่งให้ฟรี ทั่วอีสานบ้านเฮาเลยครับ เลยจากอีสานไปก็มีค่ารถค่าขนส่งเด้อครับ ต้องบอกให้เข้าใจตามนี้ บางคนโทรมา พอเฮาบอกบวกค่ารถค่าหยังไปแล้วกันหยุดจะ คันบ่กล้าซื้อก็บ่เป็นหยังครับ บ่ว่ากัน คันกล้าซื้อเฮาก็ไปส่งให้ได้ครับ เพราะว่ามันไกลเฮาก็ต้องเติมน้ำมัน บ่ได้เอาน้ำเติมครับ ต้องเว้าให้เข้าใจจั่งซั้นครับ บางคนก็ว่า เอา คือแพงแท้ บวกค่ารถ เอา ก็มันไกลบ่เถิงล่ะครับ ไปกลับ 1,000 กว่ากิโลครับ มันบ่แม่นใกล้ๆ เด้ครับ คันว่าซั่นก็มาเอาเองเลย ผมสิเพิ่มเงินให้ฟรีเลยจัก 10,000 เลย คันมาเอาอยู่หน้าคอก คันกล้ามาเอา สิได้รู้ว่ามันไกลหรือมันใกล้ส่ำใด ค่าใช้จ่ายมันส่ำใด การที่สิแล่นไกลๆ นะครับ นั่นล่ะ ต้องเข้าใจครับ คันบ่เข้าใจก็คือจบแค่นั้นล่ะครับ เพราะอยู่แถวบ้านมันก็สิสำบายใจกว่านะ สำบายกว่านะครับ มีเวลากว่ากัน ขายรออยู่บ้านก็พอได้ขายอยู่นี่นะครับ บ่จำเป็นต้องแล่นไปฮอด 1,000 กว่ากิโลหรอกครับ ลำบากอันตรายรถราครับ บ่คุ้มค่า เสียเวลา ล้า เมื่อยครับ นี่แหละ ความเป็นจริงเลยครับ เว้ากันตรงๆ เลย ขายอยู่บ้านก็หาให้นำบ่ทันอยู่ว่าก็เลยครับ สั่งมาแซวๆ อยู่แต่จะเอาร้อยใดครับ ครับ เอาบรรยายซื่อดอก บอกอยู่ครับ ย้ำอีกทีหนึ่งก็ครับ 19,500 ครับ พร้อมส่ง ส่งให้ฟรีทั่วอีสานเด้อ ย้ำเด้อครับ คันภาคอื่นบวกค่ารถเด้อครับ บอกจั่งซั้นตรงๆ ต้องเข้าใจแบบนั้นครับ ครับ เอา เว้าหลายแล้วล่ะ ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ